ฮัลโหลสวัสดีทุกคนเรานำมาเองวันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วงไกด์ผู้เล่นใหม่ปี 2025 กับหัวข้อที่ชื่อว่าบททดสอบแห่งจักรราศีซึ่งก็อีกแล้วเป็นบททดสอบที่โคตรตึง 2 อันแรกว่าตึงแล้วอันนี้ตึงสุดเลยก็คือ ถ้าเกิดว่าไม่ใครไม่ความไม่พร้อมเนี่ยเราบอกเลยว่าไอ้ตัวนี้ปวดหัวสุดแล้วถ้าเกิดว่าใครต้องการลงระดับนิรันดร์นะก็คือเราแนะนำว่าไปลงระดับฝันร้ายหรือว่าอะไรที่มันง่ายๆกว่านี้ด้วยเพราะว่าไอเนี่ยปวดหัวที่สุดแล้วเพราะว่าอันดับแรกเลยคือบอสตัวนี้จะต้องมีพรแห่งกลุ่มดาวที่เป็น 2 ช่องก่อนนะก็คือเราก็ต้องลงที่เป็นธาตุน้ำกับธาตุไฟให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็คือต้องเลือกเป็นเนี่ยเลือกเป็นบวกประสิทธิผล 10%นะแล้วก็จะเลือกเป็นอันที่เป็นนี้ อันนี้ก็ต้องเป็นปลดช่องก่อน คือในการจะปลดช่องเนี่ยมันต้องใช้ 5 แต้ม 5 แต้มเนี่ยก็คือต้องไปลงอันที่เป็น 2 อันแรกเพื่อให้เอาแต้มมาเพื่อปลดล็อกอะไรอย่างงี้ แล้วก็สามารถปลดล็อกเป็นธาตุน้ำหรือว่าเป็นธาตุมืดก็ได้แล้วแต่ชอบ อันนี้ก็ดูเลยว่าถนัดทางไหนมากกว่า แต่ถ้าแนะนำเราว่าธาตุน้ำน่าจะง่ายกว่าหรือเปล่าก็แล้วแต่ว่าใครมีของยังไง แต่ถ้าเกิดแนะนำว่าใครแต้มไม่ถึงก็ใช้เป็นตัว 3 ดาวก็ได้นะ จากที่เราลองไปดูมา สิ่งที่สำคัญคือมีแค่เป็น 6 ดาวปลูกพลังเต็มใส่ artifact ที่บวกเยอะๆ แล้วก็มีเป็นใส่ gear score สูงๆ มันก็จะแต้มถึงเองนะ ก็เอาให้มันถึงให้มันได้ตรงนี้ ถ้าเกิดไม่ได้ตรงนี้ระดับนิรันดร์มันจะลงไม่ได้นะ ก็คือในการที่จะลงระดับนิรันดร์ได้เนี่ย ตัวละครต้องพร้อมมันก็ต้องมี blessing ที่ถึงด้วย ก็คือตัวละครที่พร้อมคืออะไรบ้าง มีตัวละครที่บังคับอยู่ สองตัวที่จริงก็เป็นตัวหนึ่งก็ได้มั้งเพราะว่าต้องมียูฟิเน่ไฟยูฟิเน่ไฟเนี่ยคือเป็นตัวละครบังคับที่ต้องมีถ้าไม่มีตัวละครเนี้ยมันจะไม่สามารถใช้ลงระดับนิรันดร์ได้ คือเป็นไฟบังคับเลยว่าถ้าไม่มีต้องไปลงระดับที่มันง่ายกว่าอะไรแบบนั้นไปนะ ก็เราจะมีเป็นยูฟิเน่ไฟของเราก็เดี๋ยวไปอ่าน skill กันก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาอ่านความสามารถตัวละครว่าเอาไงบ้างโอเค skill ของบอสมีอะไรบ้างอันดับแรกคำแนะนำได้บอกไว้ว่าเราจะมีในการทดสอบแห่งธรรมชาติ จะทดสอบในการเผาไหม้ของฮีโร่ทุกครั้งที่จบ turn ผู้แทนแห่งป่าไม้เฮเลสจะฟื้นฟูพลังชีวิตจนเต็ม แล้วก็ผู้แทนแห่งป่าไม้เฮเลสจะไม่ตาย หากผู้แทนแห่งป่าไม้เฮเลสอยู่ในสถานะการฆ่าตัดสินอันสุดท้ายเอฟเฟกเฉพาะหลังจากโจมตีจะถือว่าสิ้นสุดในการบททดสอบ แล้วก็สามารถใช้เผาไหม้ในการฆ่าสัตว์อัญเชิญหรือว่าอีมิงมองพวกนี้ได้นะ ก็คือต้องเผามันนั่นเอง ผู้ใช้จะได้รับ damage การเผาแรงขึ้น ก็คือเราต้องเน้นเป็นการ burn ใช้เผาไหม้อย่างเดียวเลย เผาไม่ให้มันแบบว่ามันได้มีชีวิตรอดนะก็เน้นเผาไปนั่นแหละ แล้วก็จะมีเป็นเรื่องความสามารถบอสเอาทีละอันบ้างไม่มีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยคือ อย่างที่บอกไปว่าบอสตัวเนี้ยมันจะไม่สามารถจบเหมือนชาวบ้านได้ บอสตัวเนี้ยคือเมื่อถ้าเป็นอันอื่นน่ะคือต้องรีบฆ่าบอสก่อนเลขตัดสินถึงศูนย์ใช่ปะแต่บอสตัวนี้ไม่ใช่ บอสตัวนี้คือถ้าเกิดว่าเลขถึงศูนย์เนี่ยเราจะชนะ แต่ก่อนที่จะเลขถึงศูนย์ได้ ตีต้องไม่บึ้ม ทำไงก็ได้ให้ตีไม่บึ้ม แต่ก็คือเดี๋ยวต้องมาอ่านเงื่อนไขแหละว่าทำไงไม่ให้ตีบึ้ม แต่ถ้าเกิดเอาง่ายๆก็ทำไงก็ได้ให้อยู่จนจบได้โดยที่ยังไม่ตาย แล้วก็จะมีเป็น skill นี้ก็คือเป็นลบล้าง buff ทั้งหมดของศัตรูก่อนที่จะโจมตีศัตรูทั้งหมด ไม่สนการลด damage แชร์ damage จำกัด damage ก็คือเอาให้ตายเลย เพิ่มความแม่นยำของ skill นี้ 100%แล้วก็ทำ damage เพิ่มขึ้นตามสัดส่วนชีวิตปัจจุบันของเลือด เมื่อฆ่าได้จะดับศูนย์ก็คือเราต้องทำไงก็ได้ให้บอสเลือดน้อยที่สุดเท่าที่น้อยได้ ถ้าเลือดบอสมันเยอะ มันจะ one shot เราแล้วมันก็จะ extinction ด้วย ก็คือแบบเหมือนกับจะเอาอะไรไปโกงไม่ได้ นี่คือไม่มีอะไรให้พี่ไปโกงความตายได้เลย เราต้องทำตาม mechanic ก็คือทำ damage ให้แรงที่สุดเท่าที่จะแรงได้แล้วก็ให้บอสมันน่าอยู่ไปนะ แล้วก็ skill นี้เติบโตเร่งด่วนก็เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดผลักเรา 30%แล้วก็อัญเชิญ เธอทัศมรกตอะไรคือเธอทัศเป็นมิงหม่องนั่นแหละออกมา 3 ตัว แล้วก็เราจะมีเป็นโอ้โหโคตรยาวชิบหอง <laughs> อันดับที่ 1 ก็คือเป็นมานาธรรมชาติ เมื่อเริ่มการต่อสู้จะมอบพันธนาการป่า คือไม่สามารถรับเอฟเฟกต์ฟื้นฟูเป็นสัดส่วนตาม damage ได้ ไม่ทำให้เกิดการโจมตีเพิ่มเติม โจมตีเคาน์เตอร์ โจมตีประสานได้ มีผลหลังฟื้นคืนชีพ โอเค ก็คือไม่สามารถใช้ไอ้ Secret Sight อะไรพวกนั้นได้ แล้วก็ดูโอไม่ได้เคาน์เตอร์ไม่ได้ มีเป็นแบบโจมตีเพิ่มเติมก็ไม่ได้นะ แล้วก็ต่อให้ตายเกิดก็ยังมีผลอยู่ด้วย แต่มันจะตายเกิดได้ไงถ้าเกิดว่ามัน <laughs> extinction ตอนฆ่าอยู่แล้ว แล้วก็ให้แก่ศัตรูทั้งหมดก็คือทีมเรา ทีมเราจะโดนพวกนี้หมดเลย ก็คือไม่สามารถโกงด้วยแบบเคาน์เตอร์ ไม่สามารถโกงด้วยการแบบเอา Sigurd ไป heal อะไรพวกนั้นได้ ไม่ได้เลยนะสะดุดเลือดก็ไม่ได้นะ หากมีคำตัดสินอยู่เลข 7 และ 4 หลังจากโจมตี จะเป็น phase จะเปลี่ยน phase ก็คือเป็น phase เติบโตขั้น 1 กับเติบโตขั้น 2 ตามลำดับ ขั้นที่ 1 ก็คือเป็น phase 7 7 turn phase 7 turn เนี่ยก็คือเหมือน 70%แหละ แต่เป็นเลข7 turn เลข7แทน ก็คือจะเป็นการมอบต้นไม้พิภพเอฟเฟกต์เฉพาะให้แก่ผู้ใช้ skill และกำจัดทอรัสทั้งหมด และก่อนที่จะอัญเชิญทอรัสตัวเต็มวัยมา 3 ตัว ตัวเต็มวัยจะตัวใหญ่แค่ไหนก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนะ แล้วก็เพิ่มเลือดสูงสุดของผู้ใช้ skill แล้วก็ห้าม buff และมลทินแก่ศัตรูเป็นเวลา 9 turn ก็ล้างต้องล้างอันนี้คือต้องใช้ยูฟิเน่ไฟไปล้าง แล้วก็เติบโตขั้น 2 คือ phase 4 phase 4ก็คือจะเป็นการมอบการรักษาให้แก่ผู้ใช้นาน 2 turn แล้วก็อัญเชิญทอรัสเต็มวัย 3 ตัว แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตสูงสุด max health เข้าไปอีกอย่างมาก ก็คือเพิ่ม max health ให้มันยิ่งถึกเข้าไปอีกนะ แล้วก็มอบมลทินและห้าม buff แก่ศัตรู9 turn เหมือนกับเปลี่ยน phase เวลาเปลี่ยน phase ก็จะห้าม buff กับมลทินทั้งกัน แต่ว่ารู้ไหมว่า phase แรกถึงเป็นห้าม buff และมลทิน แต่พอเป็น phase 2เป็นมลทินแล้วห้าม buff ไม่รู้ทำไมแต่ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรบ้างก็ phase สุดท้ายก็คือเมื่อใช้ skill เติบโตเร่งด่วนจะเชิญทอรัสเต็มวัยมาแทนทอรัสมรกตโอเค แล้วก็จะมีรักษาก็คือไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ใน turn ของตัวเอง แล้วก็ skill จะไม่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้ เมื่อจบ turn ก็คือบอสจะทำอะไรไม่ได้ บอสเข้า turn มาปุ๊บเหมือนโดน stun อะไรแบบนั้น แล้วก็ลดเวลา debuff ของฮานามิทั้งหมด2 turn ด้วยก็คือเหมือนกับล้าง burn ที่ลูกน้องมันมีนะ แล้วก็สิ่งที่ต้องรู้คือไอ้บอสเนี่ยมันจะเร็วกว่าลูกน้องเสมอทำให้แบบว่าถ้าเกิดว่าเรามีการแบบถ้ามีการ control หรือมันการผลักหรืออะไรเงี้ย บอสมันจะเข้า turn มาล้างลูกน้องได้ ก็คำนวณเรื่องนี้ให้ดีด้วยนะ เกิดในช่วง phase หลังๆนะ แล้วก็จะมีเป็นอะไรอีก จะมีเป็นพร อันนี้น่าจะต้องดูเกมแล้ว อ๋อ ดูนี้ได้ โอเค ก็คือจะมีเป็นเรื่องหลักๆก็พยายามเน้นเป็น burn เน้นเป็นการ burn แล้วก็จะเน้นเป็นการแบบให้ทำไงก็ได้ให้แต้มไอเกจพลังแห่งดวงดาวเนี่ยเหลือ0 50จะเป็นประโยชน์แก่ทีมเรา ถ้า100จะเป็นประโยชน์ต่อบอสนะ ก็คืออันดับแรกเลยคือบอสจะมีเริ่มต้นด้วย 40 แล้วถ้าเกิดว่าเราติด burn ได้ บอสจะไม่ขึ้น burn แต่ว่าบอสจะโดนลดเกจลง 15 จาก 40 ก็ลด15 ก็เหลือ 25 ป่ะ ไม่รู้ไปคำนวณเอาเองนะ ถ้าเหลือ0เนี่ยจะทำ damage เป็นมหาศาลกับบอสเลยก็คือแบบบอสมันจะดุ้งโหยงเลย แล้วก็จะกลับไปเด้งเป็น 40% อีกรอบ แต่ก็คือพยายามเน้น burn ให้เยอะ ยิ่ง burn เยอะก็ให้พอมันเหลือ0ก็ทำ damage ฟรีๆได้ แล้วเงื่อนไขในการเพิ่มก็คือทุกครั้งที่ถ้าเกิดว่าบอสเนี่ยมันได้จบ turn ของใครก็ตาม จะได้ 5%แล้วถ้าเกิดว่าไอ้พวกมิงหม่องมันโจมตีก็ได้อีก 5%บอสโจมตีก็ได้ 5%แล้วถ้าเกิดว่าครบ100คือตีแตกนะ ครบ100คือตีแตก instantly เลยนั้น อย่าให้มันครบ100ต้องเน้น burn อยู่เสมอ ซึ่งเราก็ต้องเน้นไปทีมที่เน้น burn เป็นหลักนะ แล้วก็ประสิทธิผลที่ใช้จะอยู่ที่ประมาณ100 130 นะเพราะว่าเรามีเป็นพรแห่งดวงดาวเนี่ยเรามีเป็น ขีดจำกัดประสิทธิผลเป็น100ก็คือเราไม่มี 15%เราจะมีติด 100%เสมอเป็น debuff ถ้า debuff มันเขียนว่า 100%เนี่ยเราก็จะติด 100% แต่ถ้าเกิดว่า debuff มันโอกาสไม่ถึงก็ตามความซวยไปแล้วก็สาเหตุที่มันต้องใช้เป็น Blessing Level 2เนี่ยเพราะว่าเราต้องการให้ warrior แถวหน้าสุดตีหมู่แล้ว heal เราเพราะว่าเราไม่สามารถใช้ตัวอื่น heal ได้ถ้าเกิดรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าถามว่ามีใครที่เป็นแทน comp นี้ในยูฟิเน่ไฟไหมรู้สึกว่าไม่มีเขาบอกว่าไม่มีถ้าเกิดว่าจะลงที่เป็นนิรันดร์เนี่ยต้องใช้ยูฟิเน่ไฟเท่านั้นถ้าไม่มีหรือว่าไม่ปั้นหรือว่าจะหาตัวคอนแทนเนี่ยต้องไปลงระดับ fun life ก็เปลี่ยนทีมเลยเพราะว่าอันนี้มันใช้ไม่ได้มันต้องเป็นแบบใช้ยูฟิเน่ไฟแบบบังคับเลยว่าตัวเดียวเท่านั้นที่จะใช้ได้แล้วแบบไปลงนิรันดร์ถึงจะผ่านได้อ่ะก็ประมาณนี้แล้วก็ทีมของเราจะมีใครบ้างอันดับแรกก็คือจะมีเป็นคนแรกที่จำเป็นต่อทีมก็คือมีเป็นยูฟิเน่ไฟพยายาม build speed ให้อยู่ใกล้เคียงกับ250ให้มากที่สุดยิ่งใกล้ก็ยิ่งเป๊ะรู้สึก speed ต้องไปเป๊ะเลยแต่ก็เอาเลย25 25แต่ว่า249มันก็ใกล้เคียงแหละก็ได้ละมั้งแล้วก็เน้นทำประสิทธิผลที่130เพราะว่าเราต้องทำ resist อยู่ที่ประสิทธิผลอยู่ที่140เท่ากับ resist บอสแต่ว่าเรามีเป็นไอค่าประสิทธิผลฟรีให้ 10% แล้วก็อัพแค่130ก็พอแล้วก็ได้เท่านี้แล้วก็ใส่เป็น artifact ของฮาวายองไฟเพราะว่ามันจะช่วยให้เราแปะ burn เพิ่มได้เราต้อง burn ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะ burn ได้นั้นก็ต้องใส่ใบนี้ยิ่งอัพเต็มยิ่งปลอดภัยนะแต่ถ้าอัพไม่เต็มก็จะยิ่งเสียวไส้หน่อยเพราะว่ามันไม่ 100% ถ้าไม่มีใบนี้รู้สึกว่าใบเดียวที่พอแทนได้ก็คือจะเป็นใบของโซพี่โซเป็น มันก็ดีไหมมันก็โอกาสน้อยกว่ามันโอกาสก็น้อยแต่ไอ้นั่นดีกว่าตรงที่มันถ้ามันติดคีมันก็คือซวยเพราะว่าเนี่ยต่อให้เรา build แบบ crit rate สำคัญมากคือ crit rate ต้องไม่มีนะ crit rate คือศูนย์นะแต่ต่อให้มันเป็นศูนย์นะมันก็ต้องบวก crit rate ฟรีจากชนะธาตุก็เป็น 30% อยู่ดีแต่ถ้าเกิดว่า 30% ติดขึ้นมา burn ฟรีก็ไม่ได้ก็คือมันต้องห้ามคีลูกน้องเลยแต่ถ้าเกิดว่าคีมาก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะแต่ก็หวังว่า burn ธรรมดาที่มันมีก็หวังจะช่วยได้ก็ตัวละครนี้ก็ต้องใช้เป็นแบบว่า บิวให้เป็นโอกาสติดให้หมดเลยนะไอ้ลดความพร้อมรบเนี่ยอันนี้ไม่จำเป็นแต่ว่ามีไฟก็ปลอดภัยกว่าแล้วก็อันนี้ก็เอาแค่บวก3ก็พอนะโอเคแล้วก็จะมีเป็นตัวต่อมาอันดับที่2ก็คือจะเป็นบีฮูทำไมถึงต้องใช้บีฮูเพราะว่าเราต้องการเผาลูกน้องให้ลูกน้องมันตัวแตกตายดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีบีฮูเนี่ยข้อดีของบีฮูเลยคือบีฮูมันจะสามารถช่วยเพิ่มทางโจมตีและ defense ของตัวเองแล้วก็ตีไม่ critical ให้ไม่ติด burn เสมอแล้วก็ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยมันโดน burn เนี่ยมันจะโดน burn เป็นแรงขึ้นอีก 30% เราไม่รู้ว่า burn ของบอสที่มันบอกว่าไอ้ลูกน้องมันโดน burn แรงเนี่ยมันแรงเท่าไหร่ถ้าเกิดโดนบีฮูของ 30% เข้าไปซ้ำเนี่ยรับรองว่าร้องโอยกันหมดนะแล้วก็ skill 3ก็จะเป็นเรื่องของการแปะ burn เพิ่มจากของรักแล้วก็ดัน turn แล้วก็อะไรหลายอย่างแต่เราคิดนะว่าให้ใช้เป็นของรักดัน turn แล้วก็อัพ skill นี้ไว้ skill 2เนี่ยเราไม่ต้องอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้นะข้ามได้ถ้าเกิดว่าใครแบบบีฮูไม่ได้ปั้นจริงจังเขาบอกว่าข้ามได้แต่เราคิดว่าถ้ามีไว้มันก็จะแรงกว่าแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรแล้วก็เน้นเป็นลด cooldown เพราะ skill นี้ต้องกดให้บ่อยมากเพราะเหมือนว่าจะมีบางช่วงจะต้องกด soul burn กดทุกรอบเลยนะโอเคเดี๋ยวใส่ของก่อนเมื่อกี้ของน่าจะระเบิดไปลงไอ้บอส ลอยแล้วโอเคในการบิวบีฮูก็บิวให้เร็วที่สุดเท่าที่เราได้แล้วก็ประสิทธิผลเอาแค่130ก็พอแล้วก็ไปเน้น attack ให้เยอะแล้วก็ถึกนิดนึงนะแล้วก็ของรักartifact ก็คือเป็นอะไรก็ได้ที่มันเป็น burn นะสามารถใช้เป็นของตัวเองน่าจะได้นะแต่ก็คือพยายามให้เป็นแบบว่า artifact ที่มันเขียนว่าเป็น burn อะถ้าเกิดว่ามันมีเป็น burn เราจะไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างแต่เราใช้ใบนี้เพราะใบนี้มันฟรีถ้าเกิดใครเล่นมานานมันจะเป็นใบที่อยู่ในอีเวนต์ของ นัก war ตอนที่นัก war มาช่วงแรกๆก่อนตัวละครจะเข้าอันนี้ไม่ใช่นัก war นี้นะมันจะเป็นอันนี้แต่ว่าถ้าไม่มีก็ คิดว่าใช้อะไรก็ได้ให้มันเป็นเพิ่ม burn อ่ะซึ่งเราไม่รู้มีอันไหนบ้างแต่ก็ช่างเถอะเราใช้นี้ไปกันนะโอเคแล้วก็จะมีเป็นลบประสิทธิผลเราเปลี่ยนเป็นโจมตีด้วยผลจะตีแรงๆโอเคเราแก้แล้วเดี๋ยวให้ดู status ก่อนเอาประมาณนี้ ให้ดูของยูฟิเน่ไฟด้วย ตอนนี้เสียงเราเริ่มจะหมดแรงแล้วเพราะว่าเรายังไม่ไปงีบมันเลยมันก็เลยแห้งๆนิดหน่อยนะ แล้วก็อีก2ตัวก็คือจะเป็นตัวที่ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้ปั้นตัวละครมาเพื่อลงอะไรสักอย่างก็คือจะมีเป็นทีเรียไฟถามว่าทำไมต้องเป็นทีเรียไฟเพราะทีเรียไฟเนี่ยเป็นตัวละครที่มีจุดเด่นเรื่องของการทำ damage เป็นสัดส่วนตามเลือดสูงสุดหรือว่า Daydream Joker นั่นเองคือบอสตัวเนี้ยมันใช้ Daydream Joker ได้เป็นบอสตัวเดียวเลยนะตัวอื่นใช้ไม่ได้นะแต่ตัวเนี้ยเป็นตัวเดียวที่ใช้ได้ไม่รู้ทำไมแต่ก็คือมันน่าจะทำให้แบบบอสมันเลือดมโหฬารแล้วก็เอา Daydream Joker ไปตีแบบอะไรเงี้ยมั้งซึ่งถ้าถามว่าไม่ใช้ทีเรียไฟเนี่ยใช้ใครได้บ้างรู้สึกว่าเขาบอกจะใช้เป็นโซแบทกายได้ก็คือพยายามใช้ตัวละครที่มันเป็นแบบว่าตีแรงตามเลือดสูงสุดอ่ะก็โซแบทกายเราหายไปไหนไม่รู้เดี๋ยวโซแบทกายเราน่าจะอยู่ห้องรอนะก็ระเบิดไปละแล้วก็จะมีเป็น อีกตัวหนึ่งที่น่าจะพอได้น่าจะเป็นเนมูนัทคิดว่าเนมูนัทก็น่าจะพอได้เพราะเนมูนัทก็มีความสามารถที่เป็นตีแรงตามเลือดสูงสุดเหมือนกันแต่นี้เราไม่ชัวร์นะว่าได้แค่ไหนแต่ว่าเราเอาทีไฟตามที่เราดูคลิปมาแล้วกันว่าเล่นตามคนอื่นมันง่ายกว่าอยู่แล้วแล้วก็จะมีเป็นดัน turn ด้วยถ้าตีโดนก็คือดันทุกคนในตีอยู่เป็นตัวเองแล้วก็เรื่องของการอัพ skill ที่จริงตาบอดไม่มีผลตาบอดไม่มีผลเราว่าเอาแค่บวกโจมตีก็พอแล้วก็ skill 3อัพให้เต็ม skill 2ก็อัพให้เต็มนะแต่มันเป็นตัว3ดาวมันอัพง่ายอยู่แล้วแล้วก็ในการบิวเนี่ยหลักๆเลยพยายามเน้นแค่เป็น speed อยู่ที่ประมาณใกล้เคียงกับให้ได้195มากที่สุดช้าลงนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่พยายามให้แบบใกล้เคียง195มากที่สุดแล้วก็ crit rate ทำแค่85ก็พอเพราะว่ามันเป็นบอสธาตุไม้เราฟาดไฟไปตีแล้วก็พยายามเน้นให้ crit rate ที่ damage 35โจมตีไม่เยอะไม่เป็นไรแต่พยายามเน้น crit damage ให้เยอะเพราะว่า Daydream Joker เนี่ยที่บอกว่าทำ damage 3%เนี่ยไอ้ 3%เนี่ยมันสามารถไปคูณกับ350ได้ดังนั้นเวลามัน critical แล้วมันแบบ crit damage มันเยอะ Daydream Joker มันจะลั่นแรงทำให้มันแบบว่ามันตีแรงดังนั้นเราแนะนำว่าให้ดัน crit rate เป็น 85 ได้ก่อนแล้วไปดัน crit damage ให้ max แล้วก็ไปดันให้เป็นโจมตีต่อแต่ speed ต้องให้ได้ประมาณ195 speed เนี่ยเราไม่ชัวร์ว่ามันต้องไปขนาดไหนแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะ มากกว่านิดนึงหรือน้อยกว่านิดนึงคงไม่เป็นไรหรอกแต่พยายามให้มันอยู่แถวๆนี้แหละแล้วก็ใส่ Daydream Joker อัพเต็มนะแล้วก็พอเราเป็น crit damage จอก่อนแต่เราคิดว่าเป็น crit damage แต่เขาใช้น้ำเชี่ยวกันน่าจะแรงกว่าแต่คิดว่าคงไม่ต่างกันมากหรอกมั้งถ้าเราคิดไม่อยากเปลี่ยนไปมาแต่คิดว่าคิดจอก่อนมันก็น่าจะได้เหมือนกันแหละคงไม่ต่างกันแบบว่าขนาดตีแตกขนาดนั้นนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวละครที่ชื่อว่าชูริไฟชูริไฟในข้อดีเลยก็คือมันจะเป็นตัวละครที่สามารถดัน turn ได้แล้วก็ทำให้มันได้ turn บ่อยๆก็สามารถตีได้รัวๆแล้วก็ skill 3พักได้ด้วยแต่ว่าเราเห็นคนเขาบอกว่าให้ไปบิวแบบว่าชูริไฟเป็นแบบว่าเป็นประสิทธิผลสัก130ใช้ผักลงน้องได้แต่เราว่ามันน่าจะไม่จำเป็นเราก็เลยเอาบิวเป็นอย่างนี้ไปละกันแล้วก็เหมือนกันที่เลเป้เลยแต่ก็พยายามให้แบบใกล้195มากที่สุดแล้วก็ใส่ Daydream Joker crit damage 35อะไรประมาณนี้นะ โอเคมาสู้บอสตัวนี้กันก็คือในการสู้บอสตัวนี้นะมันจะแบ่งเป็น
Cherish the life you have left.
3 phase phase แรกก็คือจนกว่าจะถึงเลข8ลงไปที่7นั่นคือ phase แรกแล้วก็ไปถึงเลข5ลงไปที่4นั่นคือ phase ที่2แต่อันดับแรกคือเรากด skill บีฮูก่อนแล้วก็ที่เหลือก็ปิด skill บีฮูให้หมดเลยเปิดแค่ skill ชูริไฟคนเดียวนะแต่กดไปปุ๊บปิด skill 3ตัวแล้วก็ให้มัน run อะไรก็ run ไป แล้วเราก็รอจนถึงประมาณเลข8ลงเลข7เราถึงค่อยมากดมือนะ
No matter who it is.
รอให้มันทำอะไรก็ทำไป แล้วหลักของบอสตัวนี้ก็คือพยายามให้บอสมันเลื่อนน้อยที่สุดก่อนที่บอสจะทำอะไรสักอย่างแล้วก็บอสตัวเนี้ยมันจะไม่ตายจนกว่าจะเหลือเลข0ต้องรอให้มันเหลือ0 turn เท่านั้นถึงจะจบแมตช์นี้ได้ต่อให้มันตายบอสจะไม่ตายบอสจะเลื่อนเหลือ0ไปเลยอะไรแบบประมาณนั้นนะ ตอนนี้เราก็รอไปก่อน เรารอจนกว่ามันจะขึ้นเลข8ลง7พอ8ลง7ปุ๊บเราค่อยกดปิดเดี๋ยวมันก็บอสมันจะปล่อยละอองควันที่แบบทำให้เป็น PM 2.5 อะไรค่อยปิด skill auto นะ ตอนนี้ก็ทำอะไรก็ทำไปก่อน ให้บอสมันเล่นไปก่อน แต่พอแบบว่ามันถึงเป็นบอสเราก็ค่อยปิด ใกล้ละ โอเคตรงนี้ มันจะเป็น8ลง7แล้วเราก็ปิดเลย ลูกน้องทำอะไรทำไปช่างมันไม่สำคัญ แล้วพอมัน8ลง7ปุ๊บบอสมันจะปล่อย PM 2.5 แล้วก็ล้างทุกอย่างแล้วก็คอย heal ด้วยเพราะไอยูฟิเน่มันจะ heal ทุกครั้งที่มัน act อะไรสักอย่าง สาเหตุที่ว่ามันต้องใช้ยูฟิเน่เนี่ยเพราะว่าเนี่ยเพราะไอ้พวกนี้แหละมันไม่มี warrior คนไหนที่แบบว่าเป็นตัวล้าง debuff และ buff ดาบแล้วก็ตีหมู่เลยอยู่เป็นยูฟิเน่ไฟคนเดียวคือแบบว่าหมดเนี้ยทำมาเพื่อยูฟิเน่ไฟคนเดียวเลยเป็นแบบว่าเป็นการถมถุยคนที่ไม่ที่บอกว่าให้ข้ามยูฟิเน่ไฟไปตอนนี้ต้องเสียใจเพราะว่ายูฟิเน่ไฟได้ที่ใจละนะแล้วก็เรากด skill 3ปีนี้จะก็ต้องกดมือแล้วที่จริงมันน่าจะมีจุดบางจุดที่มัน auto ได้ละลองวิเคราะห์คลิปดูเอาแต่ว่าตอนนี้เรากดมือดีกว่าเพราะว่าเรากลัวมันไม่ผ่านเดี๋ยวถ้าเราแบบมานั่ง auto เดี๋ยวแบบบางทีมันรวนแล้วมัน fail แล้วมันจะแย่ได้อ่ะเรา skill 3
Don't get in my way.
แล้วเราก็ soul burn บีฮู
You huddled masses.
เดี๋ยว soul burn บีฮูแค่รอบเดียวแล้วก็เดี๋ยวรอบต่อมาจะไม่ soul burn แล้วหลังจากที่รอบที่ไม่ soul burn รอบนั้นอ่ะ soul burn ทุกรอบเลยนะแต่ก็คือดูตามสถานการณ์แล้วว่ายังไงส่วนชูรี่ถ้ากดได้ skill ได้ก็กดเลย
Two. This is the end.
แล้วก็โฟกัสตีบอสเป็นหลักนะถ้าเป็นร่างนี้ phase 2เนี่ยเน้นตีบอสอย่างเดียวเลย
If you're afraid,
How do we feel about fire?
you can surrender.
แล้วลูกน้องถ้าเกิดว่าแบบตัวไหนมันแบบดูอันตรายเพราะว่ามันแบบมันดูไม่ตายคือการที่ลูกน้องจะตายเนี่ยมันต้องเป็น burn ประมาณ 4-5 อันแล้วแต่ว่า damage ของคนเท่าไหร่ของเราเนี่ยยังไม่ดูว่าเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูว่ามัน damage 4 burn มันจะฆ่าตายไหม เดี๋ยวต้องมานั่งดูก่อนว่า damage เท่านี้มันจะได้กี่ burn แล้วมันจะแบบตีตายไม่ตายยังไง แต่เราว่าไอ้ตัว2 burn นี่น่าจะไม่ตาย
It's important to know
แต่เราใช้บีฮูได้เดี๋ยวเรากด skill 3บีฮูไปเลยแต่รอบนี้ไม่ต้อง soul burn เพราะว่าเราคิดว่า burn มันน่าจะแจกพอที่จะฆ่าทุกตัวได้ละแต่เราไม่รู้ว่าไอ้4 burn จะตายไหมนะ เดี๋ยวดูกัน แต่คิดว่าตายละ น่าจะตายละ
I'll have to increase my firepower.
ปุ้งปุ้งปุ้งโอเค4 burn ฆ่าได้เป็นเรื่องที่ดี ตีไป แล้วก็ เลข 6
I want to travel somewhere new.
ไอ้ถ้าเกิดเนี้ยมันเหลือ0นะเราจะได้ damage ฟรีๆด้วยนะตอนนี้เราก็ตีไปก่อน
I won't hold on.
ยูฟิเน่ไฟพยายามเก็บ skill 3ไว้ตอนแค่เปลี่ยน phase อย่างเดียวไว้ล้างที่มันเป็นมลทินอะไร พวกนั้นนะเพราะไอ้
Cherish the life you feel about fire?
debuff พวกนั้นมันโคตรอันตรายมันจะไม่ heal ไม่ทันแล้วก็ buff ดาบไม่ขึ้น ด้วยนะอันนี้
One shot is all it will take.
คือ เหลือศูนย์ไอ้45%เหลือ0นะเห็นปะโดน damage ฟรีๆแต่ไอ้ damage ฟรีๆเนี่ยมันจะน้อยลงเรื่อยๆตามที่มันเปลี่ยน phase เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าบอสมันจะเพิ่ม max health ของตัวเองเลือดสูงสุดของตัวเองเนี่ยทุกครั้งที่มันแบบเปลี่ยน phase ของไอ้พวกนี้นะว่าเติบโตขั้นไหนอ่ะนี่ก็ตีไปก่อน
Alrighty, I'll do my best.
skill หนึ่ง ไป
More bite. Ugh.
เนี่ยถ้าเกิดบางทีมัน
Every day is a battle when you're on an adventure.
ติด cri หรือว่า artifact เขายัง up ไม่เต็มมันก็จะ burn ไม่ครบแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่
It's important to know one's place.
ตีบอสไหมหรือจะตีลูกน้องเราว่าตีบอสไป ก็ได้
Oh, don't act so surprised.
มันยังไม่ถึงเลข4แล้วว่าตีแต่บอสมันก็ได้
I'll sweep them away.
โอเคเข้า phase นี้
Hold on.
เดี๋ยวมันจะ5ลง4แล้วก็คือจะเริ่ม phase สุดท้ายแล้วตอน นี้เราก็พยายามเคลียร์ลูกน้องให้
Let's start.
มัน
I'll break you into 1,000 pieces.
น้อยที่สุดเท่าจะน้อยได้ อ่ะบีฮูน่าจะกด soul burn ได้ skill 3 burn หมู่
Fall asunder!
If you're afraid, may this hidden ballerina
กดเลย อย่าเสียดายเดี๋ยวไม่ได้กดแล้วก็ทีไฟกด3ได้กดเลยเพราะว่าทีไฟ
light within your hearts.
I want to travel somewhere new.
จะได้ให้มัน damage ได้แรงที่สุดเท่าที่แรงได้เรา soul burn ไหมเรารู้สึกว่า phase นี้บอสมันเลือดเยอะแปลกๆอ่ะเราว่าเรา soul burn ดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
No need to drag this out.
ถ้าเราไม่ soul burn เดี๋ยวแบบมัน เลือดเยอะเกินมันจะ
Every day is a battle when you're on an adventure.
one shot เรา ได้ คือบอสยิ่งเลือดเยอะเข้า turn มามันจะตีแรง
I won't lose.
แต่ skill ยูฟิเน่ไฟเนี่ยเก็บไว้ตอนเปลี่ยน
Whoa, looks yummy.
phase
Ugh.
เท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่า phase สุดท้ายแล้วเนี่ ยกดได้
Violence is always a last resort.
แต่เราจะเก็บไอ้
This is gonna burn.
skill ยูฟิเน่ไฟไว้ phase สุดท้ายตอนที่ต้องการที่จะ buff ดาบแล้วก็ปิดฉากบอสอะไรประมาณนั้นโอ เค
One shot is all it will take.
ตีบอสไป เนี่ยถ้าฆ่าลูกน้องได้มันจะลด defense ด้วยนะแต่อันนี้มันจะมีผลเฉพาะตอนที่เราได้เป็นตัว damage คี โอเค phase สุดท้ายแล้ว phase 3เลข 4ตอนนี้ก็คือ
It's important to know one's place.
เราต้องทำไงก็ได้ให้เรามีชีวิตรอด ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะแล้วก็เดี๋ยวเราทำไงบ้างเดี๋ยวเราว่าเราตีบอสก่อนเพราะตอนนี้บอสมัน80 stack แล้วเลขมันเยอะเกินถ้าเลขมันเยอะเกินเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ตีมันจะบึ้มได้เพราะว่าถ้าเกิดครบ100ขึ้นระเบิดเลยอย่างที่บอกไปงั้นเรา skill หนึ่ง ตีบอส
How do we feel about fire?
แล้วก็เดี๋ยวยูฟิเน่ไฟล้างมนทินให้ทุกคน healthy ก่อน
Alrighty, I'll do my best.
เพราะตอนนี้ทุกคนน่าอยู่แล้ว
More meat, less veggie.
phase นี้พยายามเน้นตีลูกน้องมากกว่าตีบอสแต่ว่าพยายาม อย่าให้เลขอันเนี้ยเยอะ
I want to travel somewhere new.
เกิน ถ้าเลขเยอะเกินต้องหันไปตีบอสแต่ถ้าเกิดว่าเลขแบบยังพอรับได้อย่างเงี้ยก็หันไปตีลูกน้องก็ได้นะแต่ตอนนี้เราตีบอสก่อน จะมีทีไฟตีบอสได้ เพราะมันเป็นตัว damage
Cherish the life you have left.
เดี๋ยวเรา burn หมู่ก่อน
Huddled masses.
แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราก็พยายามจะกด skill 3 แล้วก็เอาที
Time to rise.
เดียว
Increase my firepower.
ไปปิดฉากนะแล้วก็ตอนนี้ soul เก็บไว้ให้บีฮูคนเดียวเลยบีฮูกด soul อย่างเดียวเลยนะโอเคเราตีใครบ้าง เราตี เราว่าไอ้นี่น่าจะตายนะ ไอ้นี่น่าจะตายเหมือนกัน ไอ้นี่น่าจะไม่ตายแต่ว่าเราเดี๋ยวยูฟิเน่ไปเดี๋ยวรอดูก่อนว่ายูฟิเน่ตีมันจะเป็นไงบ้างแต่เราว่าตอนนี้มันน่าจะตายหมดละ
Let's get this over with already.
หมายถึงแบบเหลือแค่ตัวเดียว
If you're afraid,
แล้วก็ถ้าเกิดสมมติบอสมันเข้า
you can surrender.
turn ใน phase สุดท้ายเนี่ยถ้าบอสเข้า turn burn จะหายหมดนะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราตัวไหนที่แบบว่ามันดูทรงแล้วมันไม่น่าแซงบอสคือไอ้อย่างที่บอกไปตอนแรกอะไอ้พวกมิงหมองพวกเนี้ย speed มันจะช้ากว่าบอสเสมอถ้าเกิดเป็นแบบไอ้ตัวอย่างตัวเนี้ยคืออยู่หลังบอสอะแปลว่าไอ้ burn พวกเนี้ยมันมีผลแน่นอนถ้าเราไม่จุดระเบิดมันดังนั้นเดี๋ยวเอาบีฮูตีเลข4การันตีค่าแล้วก็ไอ้เลข2กับเลข1เนี่ยน่าจะโดน burn ตายจากการที่เข้า turn เพราะมัน combat อยู่ที่ 98% ละงั้นเราฆ่านี่ก่อนเลย ฆ่าเลข 4ก่อน
This is gonna burn a little.
ปุ้งตายปุ้งตายปุ้งตายโอเค ตายหมดแล้วก็ตี
Every day is a battle when you're on an adventure.
บอสได้
I won't lose.
โอเคแล้วก็เดี๋ยวต้อง รอ
Just one more bite.
ถ้าทีเรียมันแบบว่าจังหวะดีแบบว่ายูฟิเน่ไฟกด skill 3แล้วทีเรีย
It's important to know one's place.
ได้บองหัว ยังไงก็จบบอสได้อ่ะ ตอนนี้ก็ตีบอสฟรีๆไปก่อนเพราะว่าลูกน้องมันไม่อยู่แล้วเดี๋ยวลูกน้องจะมาอีกรอบตอนนี้แหละ
Oh, don't act so surprised.
อ่ะลูกน้องมาละแล้ว ก็
Let's start.
skill 3
1, 2. This is the end.
ทีเรียไฟตอนนี้ไม่ต้องกด skill 3นะเก็บไว้ ตอนยูฟิเน่
I want to travel somewhere new.
buff ดาบอ่ะ skill 1ไปก่อน อ่ะ
Cherish the life you have left.
แล้วก็ เดี๋ยว burn ไป
If I am to protect everyone,
burn หมูไป ลูกน้องก็ต้องฆ่าอยู่ดีนะลูกน้องการฆ่าลูกน้องเป็น สิ่งที่สำคัญ
I'll have to give it my all.
ถ้าเกิดเราไม่ฆ่าลูกน้องเดี๋ยวลูกน้องจะฆ่าเรา
Whoa, looks yummy.
มันไม่ฆ่าเราหรอกแต่มัน heal บอสถ้าเกิดว่าไอ้ร่างสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดบอสมันเหลือเลข1แล้วเนี่ย
Violence is always a last resort.
เราต้องปิดฉากบอสนะ ก็คือเราต้อง ทำสิ่งที่เรียกว่าให้บอสมันเลือดเหลือ1ถ้าบอสไม่เหลือ1เนี่ยเราจะตาย ตอนนี้เราทำไงบ้างเดี๋ยวเราว่า เราน่าจะเราไม่รู้จะ burn ใครตายบ้างเนี่ยโอ้โหลูกน้องก็ดู healthy เราว่าเราตีบอสไปเลยกันเพ ราะว่า
This is gonna burn a little.
เราเทียร์ลูกน้องแล้วจะ
One shot is all it will take.
ไม่ทันละ
Every day is a battle when you're on an adventure.
Alrighty, I'll do my best. Patty cake, Garo's man.
แต่ลูกน้องมันตีแค่คนหน้าสุดอยู่แล้ว
Bake me as many cakes as you can.
It's important to know one's place.
เราว่า skill 1น่าจะดีกว่าไหมหรือ skill 3เราว่า skill 3ดีกว่าเราเอาดัน turn ดีกว่าเพราะ skill 3มาดัน turn เราไม่ต้อง soul burn ละ
May this hidden bounty
ไม่จำเป็นละ
a light within your hearts.
ลูกน้องก็จะ heal บอสแต่เราคิดว่าไม่น่าเป็นปัญหาเพราะว่าทีเรียมันเป็นตัวที่มันตีโคตรแรงนะ แต่เราว่าเดี๋ยว เราตีลูกน้องให้ตายสักตัวเพื่อความปลอดภัยดีกว่าเพราะว่าถ้าลูกน้องมัน
Let's start.
แต่ว่าตีลูกน้องตายไม่น่าทันนะ เพราะว่ามันเลขจะขึ้น90แล้วอะ เราว่าเราตีบอสไปน่าจะทันละเราลองตีบอสดูกันเรายังไม่เคยลองว่า damage เราจะพอ ไหม
Cherish the life you have left.
แต่คิดว่าน่าจะพอ
How do we feel about fireworks?
โอเค
I won't lose. On.
ก็คือ phase เนี้ยเราต้องฆ่าบอสให้ได้แล้วถ้า บอสไม่ตาย
I want to travel somewhere new.
เราตายแล้วนั่นก็ต้องตี ให้แบบหมดหลอดเลยแต่ว่ามันหมด
Don't get in my way.
หลอดอยู่แล้วเพราะว่า
Every day is a battle when you're on an adventure.
ทีเรียมันแรงโอเคเนี่ยพอเราตีหมดหลอดปุ๊บถ้าเกิดเราฆ่าบอสถ้าตอนเลขหนึ่งแล้วบอสเริ่มหมดหลอดพอดีอะแล้วไม่มีลูกน้องไอ้มิงหม่องมันตัด turn มาแซงอะเราก็จะสามารถจบบอสได้แต่บอกเลยว่านี่ก็หลาย take อยู่เพราะว่ามันเพิ่งลงครั้งแรกมันจะงงๆหน่อยบอสตัวนี้ต้องลงหลายๆ take เลยเพราะว่า มันงง <laughs> มันแบบมันต้องเล่นเป็นเรื่องของ turn อะนั้นก็โอเคได้แหวนมาวู้แหวนนี่มัน แหวนที่มันดูน่าสนใจโอเคเราได้ที่คันการแลซี่ด้วยเดี๋ยวปิดซีรีส์นี้ด้วยการเอาอันนี้ไปดีกว่าเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นเดือนหน้าก็คงจะเป็นซีรีส์ที่เป็นแบบว่าลงแบบโดยที่มีคะแนนเริ่มเยอะแล้วก็เริ่มไปลงแบบเป็นทีม auto หรือว่าอย่างอื่นค่อยว่าไปแต่ตอนนี้เดี๋ยวไปบวกของก่อนนะแหวนตัวนี้เราอยากได้ speed หรือว่า defense เยอะๆเอา2อย่าง resist เยอะก็ได้มั้ง เอาจริงๆลงยังไงก็ได้ไม่ให้มันลงต่ำหรือลงประสิทธิผลก็ถือว่าโอเคละไม่เอาประสิทธิผล แน่นอนว่าถ้าบอกไม่เอาประสิทธิผลมันก็ต้องลงประสิทธิผล โอเค โอเคปิดคลิปด้วยอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวอันนี้คือเดี๋ยวเราบอกในเรื่องไกด์แรกไปแล้วแหละว่าเราจะเอาพวกเนี้ยไปซื้อโสมอย่างเดียวก็เดี๋ยวรอซื้อโสมอย่างเดียวเดี๋ยวได้โสม200นะเดี๋ยวปิดคลิปด้วยรีวิวตัวละครแสงมืดดีกว่าให้กับผู้เล่นเก่านะว่าจะรีวิวตัวละครที่เป็นเซน่าแสงว่าตอนนี้เซน่าแสงยังเป็น meta อยู่ไหม โอเคเป็นตัวละครเซน่าแสงวันนี้เราจะได้มารีวิวเซน่าแสงเดี๋ยวก่อนเซน่าแสงไม่ใช่ warrior โอเคเราได้รีวิวคาทูจามืดคาทูจามืดเนี่ยเป็นตัวละครที่เพิ่ง buff มาล่าสุดเลย buff ไม่เยอะแต่ buff แบบว่ามันทำให้เล่นง่ายขึ้นเพราะว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ตีแรงตามเลือดสูงสุดแล้วก็ทำให้ไม่ต้องเป็นแบบว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนจะบิวคาทูจามืดเนี่ยต้องบิวเป็นตัวแบบเลือดเยอะ speed เยอะไม่ก็เคาน์เตอร์ไม่ก็ถึกไม่ก็มีเป็นโจมตีด้วยแต่มันบิวเยอะเกินไปอ่ะเกมก็เลยปรับให้มันบิวง่ายขึ้นตอนนี้ก็บิวแค่เลือด crit rate crit damage defense speed อะไรพวกนั้นไปก็ เข้าถึงง่ายขึ้นเยอะแล้วว่าดีขึ้นแล้วเพราะตอนนี้ก็ไม่ต้องบิวโจมตีแล้วบิวเป็นแบบวันนี้เป็นงานไปแต่ถามว่าตัวละครนี้ยังเป็น meta อยู่ไหมถ้าเกิดตัดเรื่องบิวออกไปอะแล้วว่าตัวละครนี้ถ้าเป็นเล่น RTA โคตรน่ารำคาญมากเพราะตัวละครนี้มันคือตัวละครที่เล่นกับดวงตัวละครนี้ถ้าเกิดว่าดวงดีนะมันทำให้คนในตี้หลบ20ไอ้ 20%เนี่ยแหละตัวบึ้มตี้เลยถ้าเกิดว่าเราเล่นคู่กับเพล่ามืดนะมันจะเป็นหลบ40โอ้โหตีกันไม่โดนอ่ะถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบว่าเป็นตัวที่แบบเอาตัวแก้ตัวหลบมาหรือว่าแบบเป็นเล่นทีม full critical อย่างเงี้ยเป็นตัว crit damage แรงๆอย่างเงี้ยแบบพวกฟานไฟหรือพวกที่เป็นแบบเจนัวนี่ไม่เกี่ยวปะเจนัวน่าจะไม่ค่อยเกี่ยวแต่ว่าแบบพวกฟานไฟหรือว่าพวกแบบเบลมืดอาเรียมืดอย่างนั้นอ่ะเป็นตัวละครที่ต้องตีให้โดนถึงจะแรงถึงจะ critical ถึงจะแรงพอมันหลบ 20% หรือหลบ 40% ขึ้นมาเนี่ยตีแตกรัวๆนะเราคิดว่าตัวละครเนี้ยเล่นได้ดีขึ้นเยอะแต่ต้องเล่นคู่กับเพล่ามืดหรือว่าต้องเล่นคู่กับการศรัทธาในพระเจ้าแล้วก็ศรัทธาในอะไรหลายอย่างถึงจะแบบเล่นได้ดีนะแต่ก็เอาไปว่า ถ้าเราไม่เล่นตัวละครนี้นะเพราะว่าเราแพ้ขนสัตว์นะเราไม่อยากเล่นก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราว่าเก่งไหมเราให้คะแนนประมาณ6เต็ม10แล้วกันแต่ถ้า Arena Guild War มันไม่ค่อยหลบอยู่แล้วทีมเราจะไม่หลบเหมือนกับลืมตัวละครนี้ไปเลยแต่ถ้าเป็น RTA อ่ะดวงเท่ากันน่าจะพอเล่นได้อยู่แล้วแต่ก็ไม่ว่าวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเราไปละ